คุณพี่เป็นคนงานที่อยู่ช่วงตอนเกิดเหตุด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ในตึกเลยครับพี่
อยู่ในตึกตอนนั้นเราทำงานอยู่ชั้นอะไรอะคะ
ครับผม ชั้นห้าครับ
ชั้นห้าเอ่อทำตำแหน่งอะไร
เอ่อระบบสปริงเกอร์ช่วงเช้าอ่ะอยู่ชั้นสิบแปดกับยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยมันมันไม่มีของที่ว่าจะทำงานต่อ ลูกพี่ก็โทรสั่งให้แบบว่าให้หัวหน้าเออพา
อืม
หมูของลงมาชั้นห้านะ
ค่ะ
ก็พาน้องๆเก็บของ ลงมาก่อนเที่ยงก็กินข้าวเสร็จปุ๊บก็พักผ่อนกันช่วงเที่ยง ก็บ่ายโมงปุ๊บก็เตรียมตัวทำงานแล้ว
อืม
นั่นแหละก็ สักพักก็ประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบ
ค่ะอืม
ก็ก็ก็กำลังจะเริ่มเริ่มทำงานแล้วแหละ แล้วทีนี้มันเหมือนแผ่นดินไหว ก็รู้ตัวว่ามันมันโยกโยกอ่ะแล้วมันตึกมันสั่นๆ พอตึกเริ่มสั่นปุ๊บเศษปูนเศษอะไรมันเริ่มร่วงใช่ไหม ก็ แค่นั้นก็คือ ทิ้งเครื่องมือเลยแล้วก็ตะโกนบอกน้องๆอ่ะ
คือตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าพอมันมันมันไหวเนี่ย เราเริ่มรู้ตัวแล้วเราก็ออกมาเลย เราถึงได้ออกทันใช่ไหม
ก็คิดว่า ไม่ทันนะทีแรกนะแต่คือวิ่งวิ่งสุดชีวิตแหละ
อืม
ก็คือบันไดหนีไฟนะมันก็คนเยอะด้วย
อ๋อมันมีในตึกมีบันไดหนีไฟ
มีมีมีครับมี
อืม
ก็คือใช้บันไดหนีไฟก็คือช่วงนั้น ลิฟต์ไม่รู้ว่าวิ่งไม่วิ่งแต่คือมองหาบันไดอย่างเดียว วิ่งลงบันไดวิ่ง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 
ค่ะ
บางคนก็ออกชั้นสองบางคนก็ออกชั้นหนึ่งแต่ตัวผมก็คือทะลุลงใต้ดิน
ค่ะ
อ่ามันมันมีชั้นใต้ดินไงก็ทะลุลงใต้ดินปุ๊บก็ วิ่งขึ้นแรมเสร็จประมาณห่างสักไม่ถึงห้าก้าวพี่มันห้าก้าวได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็วิ่งห้าก้าวปุ๊บมันก็บึ้มตามหลังมาแล้วก็ฝุ่นมันก็
หมายถึงเราวิ่งออกมาจากข้างนอกห้าเก้า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันก็บึ้มลงมาเลย วินาทีนั้นมันมันมันรวดเร็วหรือมันอะไรยังไงไหม
เร็วมากพี่เร็วมากเกิดขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
ทั้งมันแรงลมแรงกระแทกแรงมันทุกอย่างก็คือ เราไม่เคยเจอด้วยเนาะ อ่านั่นแหละก็คือทั้งฝุ่นแล้วทีนี้ฝุ่นปูนฝุ่นอะไรอะเข้าจมูกเข้าปากก็แน่นหน้าอกกัน
อืม ค่ะ
แต่ก็พยายามมีสติแหละพยายามมีสติก็ดึงแขนพยุงกันออกมาประมาณเจ็ดแปดคน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือทีมที่อยู่ด้วยกันเหรอคะ
วิ่ง ทีมงานใช่ครับก็คือตอนนี้ยังติดอยู่อีกสามคน
อีกสามคน
ใช่ครับที่ว่ายังยังยังหาไม่เจอ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายโมง ผมก็รอกันจนตีห้า ก็ถึงกลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมา
แล้วตอนนี้เอ่อทางทางหัวหน้างานหรือทางทีมเนี่ยมีการ เอ่อมีการเตรียมแผนรองรับอะไรยังไงบ้าง หรือว่าเรารอจนกว่าเพื่อนหรือว่าน้องในทีมเราออกมา
ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอ รอทีมค้นหา ที่ว่าติดต่อมาให้เขาแจ้งมาเพราะว่า เราเข้าไปถามก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอต้องรออย่างเดียวรอให้ติดต่อคือเราก็ไม่สามารถว่าเขาอยู่ยังไงเขารอดไหมหรือว่าไม่รอดแต่ก็ยังรอ
อืม อืมสามคนใช่ไหมเป็นผู้ชายทั้งหมดไหมพี่
อ่า สามคนครับ ผู้ชายครับ
เป็นน้องในทีมทำงานด้วยกันมานาน
พี่น้องในทีมทำงานด้วยกัน ก็ภาวนาให้เขารอดพี่
ขนาดไหน อืม
ทั้งทางบ้านอย่างเงี้ยเขาโทรมา น้องเป็นไงบ้างอย่างเงี้ย
อืม
มัน มันตอบไม่ถูกพี่แต่คือ ขอให้มันรอด
อืม
ถึงมันไม่รอดอ่ะออกมาเป็น เป็นศพหรือว่าไม่รอดแล้ว ก็ต้องพามันกลับบ้านผมว่างี้